สวัสดีครับเพื่อนๆครับเอ่อถ้าเกิดว่ากรณีที่เราถอด ฝาสูบออกมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราจะสังเกตว่า ใบวาล์วไอดีนะครับ มันจะมีการสึกหรอนะครับสึกหรอมากกว่าใบวาล์วไอเสียนะครับ ใบวาล์วไอเสียใบวาล์วไอเสียเนี่ยมันแทบจะไม่มีปัญหาแทบจะมันแทบจะไม่สึกหรอเลยนะครับ แต่ว่าของ ไอ ดี เนี่ยมันจะสึกหรอมากนะครับ แล้วก็มันจะมี บ่าวาล์วบางทีมันก็จะทรุดลงไปนะครับ สาเหตุหลักๆเนื่องมาจากว่าพวกเศษนะครับ เศษฝุ่นแล้วก็เศษหินเศษทรายอะไรพวกนี้นะครับ เวลาที่เครื่องดูดเข้าไปนะครับ มันก็จะมาเกาะอยู่บริเวณบ่าวาล์วนะครับ มาเกาะอยู่ตรงบริเวณบ่าวาล์วตรงนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้ เวลาที่วาล์วมันกดลงไปนะครับ เวลาที่วาล์วมันกดทับลงไป มันเศษทราย พวกนี้มันก็จะมากัดนะครับ มากัด มันจะมากัดบริเวณใบวาล์วกับบ่าวาล์วทำให้บ่าวาล์วทรุดใบวาล์วเสียหายนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือพวกเศษหินเศษทรายเศษฝุ่นนะครับ ที่เข้ามาในห้องเครื่องนั่นแหละครับ สาเหตุหลักๆก็เนื่องมาจากว่ากรณีที่เราไม่ได้ใส่ไส้กรองอากาศ หรือว่าไส้กรองอากาศเราไม่ดีนะครับ ไม่ละเอียดพอนะครับ มันก็เลยกรองเศษฝุ่นเศษทรายไม่ได้นะครับ เศษทรายพวกนี้เวลาที่มันเข้าเข้ามานะครับในห้องเครื่องเนี่ยมันก็จะผ่านตัว วาล์วนะครับวาล์ว ไอ ดี ก่อนนะครับวาล์ว ไอ ดี กับวาล์วก่อนนะครับ พอวาล์ว ไอ ดี มันปิดนะครับ ปิดโดนพวกเม็ดทรายนะครับ เม็ดทรายมันก็จะมากัดทำให้บ่าวาล์วเราเสียนะครับ ใบวาล์วเราเสียนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ทำให้ใบวาล์วเราสึกเอ่อสึกแล้วก็เสียหายนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่ใบวาล์วเราเสียหายขนาดนี้นะครับ มันจะทำให้วาล์วยันนะครับ วาล์วยันแล้วก็ปิดแรงอัดไม่อยู่นะครับ แรงอัดมันจะเก็บไม่อยู่ทำให้รถเราสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ